สวัสดีครับ ผม Yok Bensin นะครับ วันนี้จะมาให้ชมเสือเบอร์หนึ่งของจังหวัดสระแก้ว ได้แก่พยัคฆ์เขี้ยวแก้วนะครับ รุ่นแรกของหลวงปู่กาหลงวัดเขาแหลมจังหวัดสระแก้วนะครับผม อันนี้เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับผม จำนวนการสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัวนะครับผม อันนี้จะมีหนังเสือด้วยนะครับผม อันนี้จะทำพิมพ์คล้ายๆของหลวงพ่อปานแห่งวัดบางเฮียนเลยนะครับ ศิลป์การยืนเนี่ยครับเหมือนกันเลยครับ อันนี้หาหายากสร้างน้อยมากๆนะครับผม จำนวนแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัวนี้เป็นหนึ่งใน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ หยับจานรอบตัวเลยนะครับผม มีด้านหลังนะครับ นะครับขนเสือแบบเดิมๆเลยนะครับ ติดเป็นหนังเสือนะครับ ใต้ฐานก็คือบรรจุตะกรุดนะครับผม แล้วก็จะมีหมายเลขกำกับนะครับผม อันนี้แบบผิวหิ่งๆเลยนะครับผม แล้วก็ทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะมีจีวรด้วยนะครับ อันนี้จะติดมากับ เออเสือท่านนะครับ จีวรของหลวงปู่กาหลงนะครับ อันนี้แท้ถึงยุคเลยนะครับผม เป็นรุ่นแรกเลยนะครับ ตัวจริงหายากมากๆนะครับผม นะครับเข้มขลังมากๆนะครับ ราคาเล่นหากันช่วงแรงๆก็ สี่พัน กว่าเลยนะครับ ถึง ห้าพัน นะครับ ตัวจริงหายากมากๆนะครับ อันนี้แท้เดิมแบบเบสิกดูง่ายๆเลยนะครับผม วันนี้วันนี้นำเสือ โลหะนะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับ อันนี้สวยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ น่าใช้มากๆนะครับ ท่านเข้มขลังมากๆเลยนะครับ หลวงปู่กาหลงนะครับ เป็นเบอร์หนึ่งของทางสระแก้วเลยนะครับผม นะครับ สวยสมบูรณ์เลยนะครับผม พกเสือไว้จะได้มีอำนาจนะครับ คนเกรงขามนะครับ เหมาะกับคนเป็นเจ้าคนนายคนนะครับผม นี่นะครับ ตะกรุดเดิมๆเลยนะครับ ครับ วันนี้ก็นำมาให้ชมกันนะครับผม ขอบคุณมากครับ